สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้พี่ยงเจ้ออม สิมาเฮ็ดแนวกินครับมื้อนี้ แนวกินเฮามื้อนี้คือเมนู แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มครับนี่ไก่เป็นไก่บ้านครับ ไก่บ้านแม่ยาไก่แม่ยาฝากให้ ครับผม ก็ฝากเป็นกำลังใจกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์พี่ยมเลยนะครับเด้อ พี่ยมกับเจ้ออมครับผม มาติดตามมาเลยครับเจ้ออมสี่เป็นคนเฮ็ดครับนี่คือไก่บ้านครับไก่ที่เรา ชำแหละมาแล้วครับ แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มครับพี่น้องมื้อนี้ ไปติดตามครับว่าจะเป็นจังไดนี่เครื่องปรุงเจ้ออมตามนะครับตามเครื่อง แค่นี้ครับ นี่ครับมันนี้แกงแบบอีสานอีสานครับแกงแบบลาวๆครับเขาจะใส่ผักอีตูครับนี่ ใบแมงลักหรือผักอีตูครับผม นี่ครับ โอเคครับติดตามครับผม คือ หน่อไม้ส้มครับหน่อไม้ดองล่างเดี๋ยวสิมาล่างก่อนครับ
ล้าง
สิมาล่างนะครับล่างให้สะอาดครับ ล้างน้ำเค็มพร้อมนะครับออก
สิต้มออกน้ำนึง
อ๋อครับผม นี่ครับสูตรเจ้ออมครับผม แซ่บแน่นอนครับพี่น้องนี่ครับ เฮ็ดตามคอนเทนต์ของช่องนะครับเฮ็ดได้กินนะครับคอนเทนต์ของช่อง ครับผม ไปติดตามครับผม เราจะเตรียมไก่ครับผม สับไก่ เจ้ออมสับไก่ครับ ไก่ไม่ยาครับไก่ไม่ยา ไก่ไม่ยาอีกแล้ว เจ้ออม ไก่ไม่ยาครับ
กินไก่แม่ย่าล่ะค่ะยังแซ่บ
แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มครับเดี๋ยวเรามาเบิ่งตอน นั่นครับผม เจ้ออมที่ต้มหน่อไม้ส้มก่อนครับ ต้มหน่อไม้ส้มให้มันแบบว่าให้มันจืดก่อนครับจักหน่อย แล้วเขาเจ้าจังสิมา แกงใส่ไก่ครับ สูตรเจ้ออมครับผมแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มใส่ผักอีตูครับ เริ่มคั่วเครื่องครับผม คั่วเครื่องครับ นี่คั่วเครื่องนะครับ คั่วเครื่องไก่ลงครับไก่คั่วไก่สุกกว่าเจ้ออม
จ้า
คั่วไก่สุกครับ นี่ คั่วไก่สุกกันครับ คั่วไปเรื่อยครับจนกว่ามันจะสุกครับผม คนไปเรื่อยครับ
บ่สุกดีดอกเพราะมัน เข้าเครื่องนั่นล่ะค่ะ
ครับคั่วไปก่อนครับ หลังจากขัวไก่แล้วครับเอากับน้ำผสมลงมาครับ เดี๋ยวจะมาขัวใส่กันนี่ครับ น้ำผสมเขา เราจะอมขัวครับเอา นะครับ ขัวสุกด้วยกันครับขัวให้กัน รอทันนะครับรอเจ้ออมครับ นะครับพยายามขัวด้วยกัน ไก่ขัวใส่น้ำผสมครับผม ขัวไปจนสุกแล้วครับวันนี้
บ่คั่วให้
เรียกเติมน้ำ
มันเข้ากันจักหน่อยเราก็เติมน้ำปิดฝาเลย
ครับ
ให้ไหลมันอยู่ตรงนี้ค่ะน้ำ
อ้าวน้ำล้างโคกครับนี่
พอแล้วค่ะปิดฝาเลย
โคกที่ตำเครื่องปรุงเมื่อกี้ครับเจ้าว่าน้ำลงใส่ในโคกประเทศเลยครับ นี่ครับ แต่ลงกลางๆน้ำหน่อยด้วยนะ
หน่อยอยู่ค่ะ
หน่อยหน่อยหน่อย แต่น้ำอยู่แล้วมันเลยสดน้ำ นะครับ แกงไก่ใส่น้ำผสมสูตรอีสานครับสูตรเจ้ออมครับผม สูตรลาวครับใส่ผักอีตูครับ
อย่าคนอย่าคนอย่าคนมันสิคาว
หอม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 ผมแต่ลง
ถ้าน้ำมันบ่ฮ้อนอย่าคนนะคะมันสิคาว
นี่ครับโอเคครับปล่อยมันเดือดครับ
ปิดฝาเลยค่ะ
เดือด ปลาหมอใส่แล้ว
นั่นเลย
ปลาหมอครับ เขาจะปิดฝาไว้ครับ
ให้มันสุกเลย
ไปครับล้อสูครับเนี่ยล้อสูเลยครับ เดี๋ยวเข้ามาปรุงเครื่องอีกรอบนึงครับผม
เอาเครื่องตำไส้หรอกค่ะตำไส้กับอัน
ไอ เอามาซิมอีกทีนึงครับล้อสุกครับมาซิมแล้วก็ใส่ผักอีตูครับสุกเอามาชิมรสชาติครับผมใส่ผักอีตูเป็นจบครับ
แต่ว่าเจ้ออมปรุงไว้แล้วเด้อค่ะปรุงใส่กับเครื่องเลยค่ะ
ตอนนี้เจ้ออมกำลัง
บ่มีอย่างหลายค่ะเครื่องปรุงมี
เด็ดผักอีตูครับ
ตะไคร้ เกลือ รสดีค่ะ แล้วก็น้ำปลาค่อยเติมที่หลังค่ะเพราะว่าเขาใส่เกลือแล้ว
น้ำปลาแดกครับน้ำปลาร้าครับ
แมนถ้าให้น้ำเดือดก่อนจั่งซั้นมันสิคาวค่ะ
น้ำ ครับ น้ำปลาแดกก็ใส่เลยครับเด้อ สูตรอีสานต้องกับข้าวอีสานต้องมีน้ำปลาร้าครับผม
อันนี้ก็รอให้สุกเลยค่ะ ถ้ามันเดือดถ้าบ่เดือดอย่าไปคนเด้อค่ะมันสิคาว อันนี้ สูตรแม่ยายตุกบอกค่ะ แม่เฒ่าแม่เฒ่า แม่เฒ่าพี่ยมบอก กับไก่มันสุกแล้วเด้อค่ะน่ะ ใส่ได้ค่ะบัดนี้
ไอ้ตู้ครับ
ใส่เป็นต้นเลยค่ะ ใส่ผักอีตูแล้วก็ปิดแก๊สเลยนะคะ
ปิดแก๊สเลยเจ้าบอกปิดแก๊สเลยครับ นี่ครับหน้าตา
มันได้ซิมอยู่เด้
เอาที่ก่อนซิม
มันฮ้อนอยู่ยายมันลวกลิ้นซิมเองเลย พี่ยมซิมเลยค่ะ
ซิมเลย
โอ้ยอยากซิมตอนไก่ผุนแล้วเนาะ
นี่ครับ
นี่ก็ว่ามันโอเคแล้วเด้ มันได้แล้วเด้มันได้แล้วเด้ค่ะมันได้แล้ว
แซ่บแล้วบ่ไม่ทีเดียวเลยครับ
เพราะว่า มันนัวเนาะไม่สมพร้อมแล้วก็ใส่เครื่องปรุงตอนปรุงพร้อมไหมคะ
โอเคครับ
เอาค่ะให้ตากล้องซิมนะคะ ห่วยเฮ็ดเนี่ย
โอเคครับ ครับชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พี่ยงเจออมนะครับผมนี่ครับวันนี้เจออมมาเห็ดแกงไก่เส้นผสมครับผม
ค่ะ แกงแบบบ้านๆค่ะ
ครับคลิปนี้คงสิพอไปจำนี้ครับฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยครับผม ครับวันนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับนี่ครับแกงไก่เส้นผสมครับผม
มาแซ่บนำกันเด้อค่ะ พอละ